สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์โอ้โห เช้าๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี พี่เคย พี่เคยเชนจังค่ะ
เปิ้ลมะลิสดเปิ้ลมะลิสด
อันนี้พี่สาวเชนจังนะคะ
สวัสดีจ้า
แวะมาหามามีของมาฝากอีหยังเนี่ยป้า
ครกไงครับครกไงครับ
ดโอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกัน มาแต่ไสนี่มาแต่ไสนี่ป้ายเชียงใหม่นะคะ
จ้ะมีสตรอเบอรี่มาฝาก้
โอ ยขอบคุณมากๆค่ะ มากๆเลยอะไรถืออันนึง
กำลัง บ้านหวานเจ๊
หวานหวานอันนี้อีหยังนี่
ค่ะ มะฮุงด้วย
เอาเขาอยากได้บักฮุงเถอะบัด
เอา
ได้ได้ได้ครับ
เอ๊ะจากหน่วยเนี่ยนะ
ได้ มะฮุงมะเขือ เอามาจากสวน
บา ด
มะนาว
กล้วย มาจากเชียงใหม่เลยป่ะคะเนี่ย
จ้ะ
อันนี้เอามาจากที่บ้านครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันอันนี้อยู่บ้านนะแวะแวะบ้านพิจิตรมา
อ๋ออันนี้อยู่บ้าน
เอา เอาหนู
เอาแวะบ้านอยู่พิจิตรอีก
ค่ะ
เอาหนูมาฝากเสี่ยปู้ด้วย
โอ้ยคือบอกแล้วเขาไปจอดทางไหน
มีมีหนู
นะ
คือบอกแล้วเขาไปจอดทางไหน
ไม่ไงครับเดี๋ยว
เอารถไปจอดทางไหนบ่
อ่ะเดี๋ยว
ไปไปเอารถไปจอดทางไหนน่าจะยังไม่ได้ถือนักปะปล่อยม้าไปนั่งหลังบ้านพุ่นน่ะ
จักจักเป็นหยังเยอะแยะเลยเต็ม
เชนจังเพิ่งกลับเมื่อสักครึ่งชั่วโมงนี้เมื่อคืนนี่นอนหนีย่านผีว่าสั้นบ่กล้าปะเข้ามาในบ้านพี่มาหลังบ้านเอาค่ะแล้วพักกันมาแต่เชียงเชียงใหม่แล้วก็แวะพิจิตรโทรมาหาลิ้นป้าเข้ามาในบ้านดีกว่าป้าหาปะคืออยู่เชียงใหม่นี่เงียบ
ค่ะ เบิ่งคลิป เงียบมากบ่มีคนเลย
พี่
บ่มีคนไป
พี่สาวเชนจังนี่ ขายดอกขายมะลิอยู่ตรง เออหลวงพ่อทำใจ
พระธาตุ พระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจ
อย่างนะคะ หลวงพ่อทำใจนะคะ
วัด วัดพระธาตุดอยคำ
วัดพระธาตุดอยคำลิ้นบ่ทันได้เคยไปดอกแต่ยินแต่เพิ่นว่านี่ค่ะเอาเอารถมาจอดเอารถมาจอดข้างในนี่นี่พี่โจ้ก็มา
ผมบอกให้พี่เขาเอารถมาจอดข้างในแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ เข้ามาจอดข้างในเลย หลังบ้านกันดีกว่าจะได้ยกง่ายๆ มีครกมาฝากเองด้วยพี่โจ้
ไม่ผมจะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลย เปิ้ลมะลิซิ่งนะคะโอ้ยถูกใจหลาย
เป็นข้าวมันสามตำดีนะ
ถูกใจมากๆเลย
ใหญ่มาก
เพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะเฮ็ดอันนี้เด้
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดครกเอาจังสี่จากบาทอะคะเนี่ยฮะเขาซื้อมาจังเสียอุ้ยหลายร้อยอะ
ไม่ซื้อครับทำ
อันนี้แหละเฮ็ดเอง
ทำเอง ครับ
เพิ่นไป
เอาคือเฮ็ดเป็น
เฮ็ดกับหมู่กับพวกเพิ่นนั่นน่ะญี่ปุ่นอยู่เชียงใหม่อะนะคะ
เฮ็ดประมงกับพวกครับ
เอาผู้ใดสนใจลิ้นสินำเสนอขายได้เนี่ยเด้อสั่งมาได้เด้อจะเป็นตัวแทนขายนะคะ อันอันนี้ไม่อีหยังคะเนี่ย
อันนี้เป็นไม้แกนน้ำฉาครับ
จำฉา
อ๋อ
ปกติเขาใช้เขาใช้ต้นจากต้นตาลครับพี่ลินเมื่อก่อน
ต้นตาล
อ๋อ ปกติทำจากต้นตาลแต่อัน
ครับ
แต่นี้ไม่มีแล้วต้นตาล
นี้คือ ต้นฉำฉา
ต้นตาลมันดับแนวหมดแล้ว
อุ้ยขอบคุณมากมาก
สตรอเบอรี่กำลังแดง
อันนี้มันจะมีน้ำหนักตำมันจะนี่ตำพริกอะไร
มีสตรอเบอรี่ด้วยไหนดูสิคะโอ้ไปให้แก้มหอมกิน
มันจะหนักดีไง
รู้หนักมากเลย
กำลังแดงเลยค่ะ
หนักดีแล้วก็มัน
ปาดอื
กำลังสุกนะหวาน
ใช่ไหม
หวานมากเลย
ม
จะตำ
พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมบ้างเนี่ยเด้อค่ะ
พันไอ้แปดศูนย์
นี่นี่ เออเอ้ยจะชิมลูกนี้ละเอาลูกลูก
ถ้าเป็นเนื้อตาลมันจะ
เอาเอาลูกแดงแดง
สวยๆก่อน
เบาหน่อย
นี่นะคะที่จะชิม
ใช่
มัน
ลูกนี้ก่อน
เพราะ
จะเบาหวาน
นะคะ
ตำเนื้อ
ค่ะ
มันจะเบา
ตำมะฮงอันนี้มันตำพริกแกงพริกอะไรได้เลยนะ
อืม
ผม
อืม
เอาลงไปเรื่อย
หมอฟังเสียง
หวาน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 นี่นะ
หวานมาก
นะตำ ตำโชว์พี่โจตำโชว์นะคะ
เดี๋ยวพี่ลินตำส้มตำทั้งวันนะทีนี้ แค่นี้ก็กินไม่จนเบื่อทุกวัน
อันนี้ตำตำทีเดียวกินได้ทั้งทีมงาน โคกใหญ่
เมื่อวานแกก็ตำกินตอนเย็นกับทีมงาน แต่วันนี้จากเสมิงไหมเนี่ย
หวานมาก
เสมิงไหม
อ๋อ
ค่ะบนดอยบนดอยเลย
บ่อแก้วใช่ไหม เมื่อก่อนผมชอบไปช่วงหน้าหนาวนี่แหละไปนอนบ้านเพื่อนที่เสมิงบ่อแก้ว
อ่า อ่า ถ้าเอามาจากแหล่งแหล่งจริงๆอ่ะจะหวานสตรอเบอรี่อะนะ
มันเลยเลยเสมิงเข้าไปอีกนะประมาณ เขาปลูกสตรอเบอรี่หมดเลย
หวาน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 
อืมหวานเอามาจากบนดอย
ซื้อจากห้างยังบ่หวานแบบนี้เลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามาจากแหล่งมันจะหวาน
หวานจริงพี่โจ้
ถ้าถ้าที่แหล่งมันเขาช่วงนี้เขาจะไม่ไม่ฉีดยา มันจะเป็นในแบบว่ามีดแรกอ่ะ
ไม่มันมันบ่อแก้วนะที่ปลูกเลย
ครับ ครับ
เพื่อนผมอยู่นั่นเมื่อก่อนผมเคยไปเที่ยวบ้านเพื่อน
เสมอ
โอ้ยแซ่บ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 
เข้าไปลึกๆเลยที่เสมิงเลยเสมิงเข้าไปอีก
ผงน้อย
ค่ะเดี๋ยวเอา
ผงน้อย
อืม
ไว้ให้แก้มหอม
อืม
อ๋อจ้ะจ้ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย
อันนี้กล่องนึง
แต่นี้ปลูกหมดแหละครับแม่ริมก็ปลูกเยอะ
โอ้ยให้สองกล่องเลยป่ะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่โจ้พี่โจ้ถือสร้อยกันแน่พี่โจ้โอ้ยมีของฝากมากินแล้วเรา
ผมผมกำลังแซ่บ
มีของฝากมากินแล้วเราเอาบะฮุงน้ำเด้อ
บักฮุงน้ำบักเขือเอาบักเขือ
ไปเรียนโทรบอกผมเลยเดินมารับแก
อ๋อ
น้ำนะคะเนาะ
เอาจ้าเอาหมดทุกอย่าง
บอกให้มา
หนิงหนิงก็เอาถุงมา
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ถือให้
เอาถือไป
ถุงใหญ่
แซ่บอะ
ถุงมีถุง
มามาเดี๋ยวนี้ไปเอาถุงมาให้ได้ถุงแล้วนะคะ เอาของฝาก
เอากะละมังใหญ่ๆมาเนี่ยค่ะ
โอ้ เอาทุกอย่างเลยแบบนี้เอาสักนี่แหละค่ะใส่ถุงนี่ค่ะ
เอากะละมังใหญ่ๆมาเนี่ย
นี่แหละค่ะใส่ถุงนี่แหละค่ะง่ายๆโอ้โห
เอาใส่ด้วย เขือบักนาวใส่เรา
มาไม่ทันไอ้เชนมันกลับเมื่อกี้นี่มันตื่นมามันก็กลับมองลอกกันเมื่อคืน
โอ้ โหโอ้อาจารย์สองสามหน่วยก็พอแล้วค่ะสามหน่วยพอเพราะว่านี้จะเอาใส่ตู้เย็นไว้
ๆเยอะครับเดี๋ยวกินไม่ทัน
พอพอพอแล้วค่ะ
เอาเอา
สุกหมดแล้ว
หน่วยนี่มันเฮิมตัวนี้บ่
บักบัก
เอาเอาเอา
เอาคุณเดชเลือกอีกต่างหากหน่วยเฮิมบ่เอาค่ะหน่วยเฮิมบ่เอา
แข็งมาก
ผมมายกครกไป
เอา
สุกแล้วจ้ะ
เก็บแล้วเมื่อกี้
เอาเอานั่นแหละค่ะเอาเอานั่นแหละพอดีพอดีเลยพอดีแล้วค่ะนี่ละนี่ละนี่ละพอดีเลย
เอามะเขือมะนาวมา
อ้าวเอาอีกค่ะเอาอีก โอ้ยเราจะลิ้นสั่งเอาแท้เนาะสวัสดีขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ลิ้นวันสีแวะตลาดอยู่เจหนิงว่าโทรมาลิ้นก็เลยเออกลับบ้านมาก่อนกลับบ้านเมื่อคืนนี่แวะชัยภูมินอนตรงอำเภอใดคะชัยภูมิ
เก็บมาจากสวนก็ไม่ได้ซื้อ อ๋อเมื่อคืนนอนที่บำเหน็จนรงค์ครับ
อ๋อบำเหน็จนรงค์นะคะตอนเช้าเลยค่ะตอนเนี้ยประมาณแปดโมงนิดๆนะคะโอ้ยขอบคุณ
โอ้
สารเออครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่อง
มากๆค่ะ โอ้เก็บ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 เสียดาย
เออเก็บ
เอาไปล้างไปล้างได้อยู่ค่ะได้อยู่พอละค่ะพอละ
เอาเอาอีกเอาอีก
ก็ เอาอีก
เอาไปป่นไว้อันนั้น
อ๋อจ้าจ้า
เก็บในสวนปลอดสาร
เอาไปต้ม
อ๋อ
ปลอดสารเลยนี่
ผู้ใดเบิ้งให้คะยวนพุ่นนะอยุสวนนะ
อ๋อมีมีลูกน้องลอยมาลีครับ
ยาก ทีม
กับคนงาน
อ๋อพอแล้วค่ะพอแล้ว
ลูกทีมลูกทีมค่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อมีทีมงานลูกทีมมีลูกน้องเบิ้งไว้ให้เนาะค่ะเนาะพอแล้วจ้ะ
เอาเอา บักนาวกล้วยเอาปะกล้วย
อืมบ่จ้ะบ่บ่หลังบ้านลิ้นพอมีอยู่ค่ะขอบคุณมากๆเลยเบิ่งกล้วยมาจากพิจิตรนะคะนี่แล้ววันนี้สิมาอยู่จากมือคะเนี่ย
อ๋อ มาต่อเติมบ้านครับ
อ๋อบ่ทันได้แล้วอีกเนาะ
สิบกว่าวันมา
ทำครัว
คั่วบ่ทันแล้วก็เลย
อ๋อ
มาทำต่อ
เอ่อมาเฮ็ดต่อนิดหน่อยเนาะค่ะ
ว่างก็มาทำต่อ
จ้าโอ้ขอบคุณมากๆเลยได้หลายอย่างเลย
มา สามรส บักทันสามรส
อันนี้ปลูกเองนะหมอหรือว่าซื้อ
อันอันนี้เพิ่นเตรียมไว้ให้อยู่พุ่น
คุณน้องมาให้ครับ
อ๋อ
อืมแถวบ้านเพิ่น
ไปค่ะขอบคุณมากๆไปหลังบ้านเลยค่ะไป
มายกครกมาพี่ ยกครกมาให้ก่อนนะ
ไปดูหลังบ้านที่เนี่ยเชนจังก็นอนนี่แหละเมื่อคืนรถจอดนี่ละเชนจังรถก็จอดอยู่ค่ะรถแห่เนี่ยโอ้ยเบิดโควิดนี่จ้างเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสิรถให้ดอกนี่ขอบคุณมากๆเลยนี่ก็เฮ็ดกินกันนี่ค่ะหลังบ้าน นี่แหละค่ะตั้งไว้เลย โอ้ยขับรถเมื่อยนะคะมาแต่ทางไก่เมื่อวานนี่ก็กินบักม่วงน้อยกัน
จะมาเป็นผัก
ต้นฟาง
ที่
รถ
รถตนรถนั่งนะ
รถอ้อยเยอะ
โอ้รถอ้อยอยู่ชัยภูมิลายตอนเนี้ยค่ะ
ครับ ขึ้นภู
หมดยังพี่เล่นผมจะไปถืออะไรอีกไหม
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
พกไปแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ รถอ้อยลายค่ะลายอืมแต่สิมาอยู่จากประมาณแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะสี่ห้ามื้ออาทิตย์หนึ่งวะ
สอง สองสามให้
สองชิ้น
สิบกว่าวันนี่แหละ
พี่แล้ว
แต่มีลูกน้องดูแลอยู่นะพี่
ค่ะแล้วก็กลับ
ครับไม่มีปัญหา
มีลูกน้องเฝ้าร้านอยู่นู่น
อื
ให้ลูกน้องเฝ้าร้านแต่ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆอยู่ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่หรอก
ม อ๋อ เงียบเงียบ
ก็เปิดร้านไว้อยู่
อืมขอบคุณด้วยค่ะ
เผื่อลูกค้าประจำ
อืมจ้ะ
ค่ะ
ยังใครแน่อยู่ดอกก็มีลูกค้าประจำบางคนเพิ่นก็จังว่านั่นล่ะจักสิไปบนอีหยังลิ้นก็ได้ลิ้นบ่รู้ว่าสิบนอีหยัง
ค่ะ
อะไร
ยังฟัง
หนูเอามาย่างหนู
อืมจะมาเช้าแล้ว
อ้าวไผนี่คือมาแต่เช้าแท้
ในห้างผมแต่ได้ก่อน
เฮ้ย
เอาในห้างบ่ได้กลับบ่มื้อเนี่ยนอนนี่ติ
ครับ แต่มาแต่เช้านี่
เอามาใหม่ติเนี่ย
สวัสดีครับพี่ยังครับ
เออ มาใหม่ติเนี่ย
ต้องเอาหนู
มาตาใช้อีกวะ
ต้องเอาหนูมาขัว
โอ
เอาหนู้มาฝากพ่อได้ยังไง
ย
พี่
หัวหมูเลยบ่
เอา
พี่เคย
ขัวหนูขัวหนู
กระมังไม่ใช่หนู
พี่เคยเช้นจังพี่เคยเช้นจังอันนี้กับพี่สาวเช้นจัง
หัวหนู
ไป
ค่ะสวัสดี
ไปค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับทุกคนครับ
โอ้
เอาถุงมาใส่หนู
ย
เอาเอาเอากระมังไปใส่กระไรหนู
ใส่หนูนะ
เอากระมังกระมังอยู่หลังบ้านนู่น
ย่างหนูเลยจ้ะนั่งหนู
เอาถังมาน่ะ
หัวหน้าหัวหน้าไปเอาไปเอากระป๋องมาใส่หนูนั่น
นี่ไงถังเนี่ยถังสีฟ้าเนี่ย
หนูมาเรียบร้อยแล้วนะ
คนจำแรงแล้วแล้ว
ถังสีฟ้าน่ะมาแล้วนะ
ร้อยแล้วมาย่างกินได้เลย
เขาเฮ็ดไปแล้วล่ะจ้ะ
อ๋อจ้าจ้า อันนี้ก็ได้ถังบ่หรือว่าเอาเอาถ้วย
เอากระมังก็ได้
เอาถ้วยดีวะ
เอามาไม่ถึงออกกระมังให้แล้วนี่ <laughs> พี่สาวเชนจังนะคะกับพี่เคยตอนที่ไปงานนั่นนั่นแล้วนั่นละ เอ๊ะมาแต่เศร้ามาหอดแต่เศร้า ได้หนูมาพร้อม หนูมาจากพิจิตรใช่ไหมคะหนูเนี่ย
ครับผม
อ่าหนูบ้านเด้อจ้ะหนูหน้า
คนงานไป
หนูหน้าหนูหน้า
ตีรถเกี่ยว
อ๋อรถเกี่ยวเขาบ่ครับ
ครับ เอาแล้วกดรถเกี่ยวอ้าวผักด้วย
เอามีผักด้วย
โอ้ยมาเป็นยังเอาแต่หนูนี่แหละค่ะไม่ยาก ดูดูสิ
มีผักด้วย
โอ้โห
อ้าวเขาใส่มาเป็นถุงพอดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คนละถุง
ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะเอาซ้ำนี่ละค่ะเอาซ้ำนี่ละผักเอาคืนแล้วไปรด ให้เพื่อนเอา
เอา
ไปเร็ว
ฮะ
คืนเลยครับ
ไป
เอาไปโหลดกัน
เอาเอาโอ
เอาไปโหลด
สอง
เคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอาไปใส่ขั้วหนู
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดอันถ้าจะเข้าไปอันนั้นเด้อค่ะเด้อสนใจ ไอ้อย่างที่บนกับหลวงพ่อทำใจเด้อค่ะนี่ทักมาทักมาที่ที่เพจเนาะเพจมีอยู่บ่คะเจ๊หนิงมีอยู่บ่
บ่บ่ได้เฮ็ดค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราเฮ็ด YouTube อยู่
ค่ะ
หนิงมะลิสดนะคะ
ค่ะเพิ่น
เด้งเด้งเขาแฝดผมเลย
อันไหนนะคะ
เด้งเด้งเด้งเขาแฝดผมเลย
ช่องเจ้าอีหยัง
เรียกเขาเฟซผมหรือยัง
เปิ้ลมะลิสดสายจวด
คือว่าไอ้ย่างจอกเอ่ออิหยัง
เปิ้นมาลีไซ
แล้วแต่แต่สิวะ
โอ้
จ้า
ทำมาเรียบร้อยแล้วพี่ใช่ไหม
โอ้ทำมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
อ่าเอาเขาเลย
ตรงไหน มื้อนี้น่ะเมนูเช้า
เออ
อุ๊ย
จะเห็นเป็นบ่
หนึ่งโล
เป็นไหมครับ
เสี่ยปุ๊
ต้องบ่คล่องท่อไอ้
โตบักใหญ่เลยเลย
สักกะลินยังบ่ตื่นอยู่สักกะลินเมาหักเลยเมื่อคืนนี่
คาคานี่เออ
ไฟล่วงก้อนหมู่
พวกเจ้าพากันนอนตีใดมันตีสองตีสามพุ่นบ่
ล่วงก้อนหมู คอยแห้งปื้อก้อนหมูตัว
เอาข่อยกินเบียร์ยามแลงสองขวด
เออ
แล้วยามเขาก็ไปทายงานกลับมาก็มาใส่ขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
แล้วนั่งรถ คันเมื่อคืนมาอะไรกันนะ
นั่นละคันเมื่อคืนนั่นละ
ขั้นมาขึ้นแล้วล่ะ
รถอันนั้นขอเขาอะละ
ถ้าสนใจมะลิแก้บนนะครับหลวงพ่อทันใจติดต่อได้ทางช่อง YouTube นะครับเปิ้ลมะลิสดสายจวดนะครับ
เอาเลย
ค่ะ
แก้บนหลวงพ่อทันใจนะครับที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับเชียงใหม่
ดึงเขาเลย
ค่ะ
นะครับ
ดึงเขาใต้ผมเลย
จ้าอย่าลืมเข้าไปเด้อค่ะเด้อค่ะขอบคุณมากๆเด้อค่ะ
ฝากไปด้วยนะครับ ครับผม ครับ
ที่บ่ลืมเอานี่มาให้ลิ้น
ครับผม
จั่งใดก็ให้รวยๆนะคะรวยๆนะค
ดึงเขาใส่เลย
ค่ะเหมือนกันนะ
ะ
ยายดึงเขาให้
คะ
จ้า เดี๋ยวจั่งใดบ่แน่ดอกอาจสิชวนทีมงานเข้าไปอุดหนุน
เออ
ใช่ใช่
ส้มตำคุณยาย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ที่บ้าน
เดี๋ยวว่าจะพาเสี่ยปุ๊ไปถ่ายคลิปปล่อยปลาอยู่ที่สาวผมอะ
ได้ครับ
อ๋อๆที่เลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะปลาในสระน่ะหลายหลาย
เอาเอาข่ายลง
โอ้ยเห็นเช่นจังมันลงแหให้ลงอ้วน
อันไหนเอา
เออให้
เออเอาข่ายเอาลงไว้ตรงโคกหน่อยแล้วก็ยกขึ้นพอแล้ว
พอมันหลายช่องอ่ะ
อืม
เมาแหน่อยู่
โอเคเฮ็ดให้
เมาแหน่
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง
ในห้างเขา
เมา
ได้สิเลย
เดี๋ยววันหลังแกล้งพาไปเหมาสระใส่ไอ้นั่น
อ๋อ <laughs> เมาซะตอนนี้มีคนดูเยอะเมื่อคืนลินเข้าไปดูอ่ะ
อันนี้
สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะเฉพาะคลิปเหมาสา
มีมีคลิปนึงห้าเนี่ยหมอใช่หมอสาคนดูเยอะคนดู
เออคนดูเยอะเดี๋ยวลินจะให้เสี่ยปุ๊
ทำท่าไปเอเหมือนไปเหมาสระแล้วให้แล้วให้
ไป ไปเหมาสาเชนจังหน่อย
เออแล้วให้ยางต๊อกสระผมนี่แหละให้เทนจังกับยางต๊อกเอาข่ายขึงข้างบนแล้วก็จุ่ม
แค่รอบเดียวพอ
เออจุ่มแล้วเอาขึ้นเลย
โอเคครับ
อันนี้มันมะ
นั่นแหละ
มะละกอให้ปลูกเองบ่
เหมาแค่รอบเดียว
อันนี้เป็นที่สวนคนงานเขาเขาเขาปลูกขายไม่แต่นี้มันไซส์
เอาเหรอครับ
เขาเลี้ยงมะลิเขาปลูกมะลิ
มันไม่ได้ไงพี่
ไม่ต้องเก็บใช่ไหม
ด้วยแล้วก็เลยปลูกอันนี้แซม
ครับอันนี้ไซส์ไม่ได้ไซส์มันส่งตลาดไม่ได้
พี่ลินชอบตำหูพี่ลินไม่เอาไปตำ
เอาไปแล้ว
เอาเหรอ
ไซส์
ให้แล้วทั้งมะเขือบักนาวได้เบิด
อ๋อ เขาเขาจะคัดไซส์ใช่ไหมส่งตลาด
ครับมันยังลูกยาวหน่อยนะพี่
อื
อ๋อ
มันสวย
แต่แบบ
อัน
ม
นี้ไม่ไม่เข้าไม่
นี้ไม่ไม่ได้เกรดแล้วก็เอามากิน
อ๋อ ครับ
เออนี่ละลิ้นมากันหมูเกตบ่ได้นี่ละแซ่บ <laughs> จังใดก็ขอบคุณเด้อค่ะเดี๋ยวลิ้นแวะเข้าไปเล่นน้ำเดี๋ยวชวนทีมงานเข้าไปเล่นน้ำเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ วันไหนอยากกินก้อยปลาเข้าไป
ได้ได้ครับพี่
สำหรับคลิปนี้นะ
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยว
ชวนเซนจังละ
ลินก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเด้
เพราะพี่อยู่สองอาทิตย์นี้ใช่ไหม
สองสามอาทิตย์แล้วครับ
ออ้าวยังต๊อกมายืนมายืนทางนี้หน่อยค่ะ
แต่ทางนู้นมีลูกน้องหน่อยให้อยู่
ยืนห่างๆอย่างนี้เดี๋ยวลินถ่ายรูป ขอบคุณนะคะมาแต่เช้าเล
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่
ค่ะ
ดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ะ